สัจจะ และหลักพึงปฏิบัติเกี่ยวกับการถึงสัจจะ ภารทวาชะ เมื่อก่อนท่านได้ถึงความเชื่อ มาบัดนี้ท่านกล่าวมันว่าเป็นเพียงสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา ภารทวาชะ สิ่งทั้งห้านี้อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในบัดนี้ เป็นสิ่งที่มีผลเป็นสองฝ่าย สิ่งทั้งห้านั้นคืออะไรเล่า คือความเชื่อความชอบใจ เรื่องที่ฟังตามๆกันมา ความตริตรึกไปตามเหตุผลที่แวดล้อม และข้อยุติที่ทนได้ต่อการเพ่งพินิจด้วยความเห็นของเขาดังนี้ นี่แหละคือสิ่งทั้งห้าที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในบัดนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีผลเป็นสองฝ่าย ภารทวาชะ สิ่งที่เชื่อกันแล้วเป็นอย่างดีนั่นแหละก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นเป็นของเปล่าเป็นของไม่จริงเป็นของเท็จอยู่ก็มี แม้สิ่งที่ไม่เชื่อกันแล้วเป็นอย่างดีก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นของจริงของแท้ของไม่ผิดเป็นอย่างอื่นอยู่ก็มี ภารทวาชะ สิ่งที่ชอบใจกันแล้วเป็นอย่างดีนั่นแหละก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นเป็นของเปล่าเป็นของไม่จริงเป็นของเท็จอยู่ก็มี แม้สิ่งที่ไม่ชอบใจกันแล้วเป็นอย่างดีก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นของจริงของแท้ของไม่ผิดเป็นอย่างอื่นอยู่ก็มี ภารทวาชะ สิ่งที่ได้ฟังตามกันมาแล้วเป็นอย่างดีนั่นแหละก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นเป็นของเปล่าเป็นของไม่จริงเป็นของเท็จอยู่ก็มี แม้สิ่งที่ไม่ได้ฟังตามกันมาแล้วเป็นอย่างดีก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นของจริงของแท้ของไม่ผิดเป็นอย่างอื่นอยู่ก็มี ภารทวาชะ สิ่งที่ได้ตริตรึกกันมาแล้วเป็นอย่างดีนั่นแหละก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นของเปล่าเป็นของไม่จริงเป็นของเท็จอยู่ก็มี แม้สิ่งที่ไม่ได้ตริตรึกกันมาแล้วเป็นอย่างดีก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นของจริงของแท้ของไม่ผิดเป็นอย่างอื่นอยู่ก็มี ภารทวาชะ สิ่งที่ได้เพ่งพินิจกันมาแล้วเป็นอย่างดีนั่นแหละก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นของเปล่าเป็นของไม่จริงเป็นของเท็จอยู่ก็มี แม้สิ่งที่ไม่ได้เพ่งพินิจกันมาแล้วเป็นอย่างดีก็มีอยู่ แต่ว่าสิ่งนั้นกลับเป็นของจริงของแท้ของไม่ผิดเป็นอย่างอื่นอยู่ก็มี ภารทวาชะ วินยูชนผู้จะตามรักษาไว้ซึ่งความจริง อย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าดังนี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามรักษาไว้ซึ่งความจริงนั้นมีได้ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร บุคคลจะตามรักษาไว้ซึ่งความจริงนั้นได้ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร ข้าพเจ้าขอถามพระโคดมผู้เจริญวิธีการตามรักษาไว้ซึ่งความจริง ภารทวาชะ ถ้าแม้ความเชื่อของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีความเชื่ออย่างนี้ดังนี้ เขาก็อย่าพึ่งถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แลการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมี บุคคลชื่อว่าย่อมตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่า นั่นยังไม่เป็นการตามรู้ซึ่งความจริงก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้ความชอบใจของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีความชอบใจอย่างนี้ดังนี้ เขาก็อย่าพึ่งถึงการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แล การตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมี บุคคลชื่อว่าย่อมตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่านั่นยังไม่เป็นการตามรู้ซึ่งความจริงก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้เรื่องที่ฟังตามๆกันมาของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีเรื่องที่ฟังตามๆกันมาอย่างนี้ดังนี้ เขาก็อย่าพึ่งถึงการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แล การตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมี บุคคลชื่อว่าย่อมตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่านั่นยังไม่เป็นการตามรู้ซึ่งความจริงก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้ความตริตรึกไปตามเหตุผลที่แวดล้อมของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีความตริตรึกไปตามเหตุผลที่แวดล้อมอย่างนี้ดังนี้ เขาก็อย่าพึ่งถึงการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แลการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมี บุคคลชื่อว่าย่อมตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่านั่นยังไม่เป็นการตามรู้ซึ่งความจริงก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้ข้อยุติที่ทนได้ต่อการเพ่งพินิจด้วยความเห็นของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีข้อยุติที่ทนได้ต่อการเพ่งพินิจด้วยความเห็นอย่างนี้ดังนี้ เขาก็อย่าพึ่งถึงการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แลการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมี บุคคลชื่อว่าย่อมตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่านั่นยังไม่เป็นการตามรู้ซึ่งความจริงก่อน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ อันหนึ่งข้าพเจ้าก็มุ่งหวังซึ่งการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามรู้ซึ่งความจริงมีได้ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร บุคคลชื่อว่าตามรู้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่าไร ข้าพเจ้าขอถามพระโคดมผู้เจริญถึงการตามรู้ซึ่งความจริง ภารทวาชะ ได้ยินว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้เข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านหรือในนิคมแห่งใดแห่งหนึ่ง คหบดีหรือคหบดีบุตรได้เข้าไปใกล้ภิกขุนั้นแล้วใคร่ครวญดูอยู่ในใจเกี่ยวกับธรรมสามประการ คือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งโลภะ ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งโทสะ ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งโมหะทั้งหลายโดยในเป็นต้นว่า ท่านผู้มีอายุนี้จะมีธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโลภะหรือไม่หนอ อันเป็นธรรมที่เมื่อครอบงำจิตของท่านแล้วจะทำให้ท่านเป็นบุคคลที่เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็นหรือว่าจะชักชวนผู้อื่นในธรรมอันเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่าอื่นตลอดกาลนานดังนี้ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ในใจซึ่งภิกขุนั้นก็รู้ว่า ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งโลภะชนิดนั้นมิได้มีแก่ท่านผู้มีอายุนี้ อันหนึ่งกายสมาจารวจีสมาจารของท่านผู้มีอายุนี้ ก็เป็นไปในลักษณะแห่งสมาจารของบุคคลผู้ไม่โลภแล้ว อันหนึ่งท่านผู้มีอายุนี้แสดงซึ่งธรรมใด ธรรมนั้นเป็นธรรมที่ลึกเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากเป็นธรรมที่รำงับประณีต ไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งลงง่ายแห่งความตรึก เป็นธรรมละเอียดอ่อนรู้ได้เฉพาะบัณฑิตวิสัย ธรรมนั้นมิใช่ธรรมที่คนผู้มีความโลภจะแสดงให้ถูกต้องได้ดังนี้ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ซึ่งภิกขุนั้นย่อมเล็งเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จากธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโลภะ ต่อแต่นั้นเขาจะพิจารณาใคร่ครวญภิกขุนั้นให้ยิ่งขึ้นไป ในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งโทสะโดยในเป็นต้นว่า ท่านผู้มีอายุนี้จะมีธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโทสะหรือไม่หนอ อันเป็นธรรมที่เมื่อครอบงำจิตของท่านแล้วจะทำให้ท่านเป็นบุคคลที่เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น หรือว่าจะชักชวนผู้อื่นในธรรมอันเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่าอื่นตลอดกาลนานดังนี้ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ในใจซึ่งภิกขุนั้นก็รู้ว่า ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งโทสะชนิดนั้นมิได้มีแก่ท่านผู้มีอายุนี้ อันหนึ่งกายสมาจารวจีสมาจารของท่านผู้มีอายุนี้ ก็เป็นไปในลักษณะแห่งสมาจารของบุคคลผู้ไม่โกรธแล้ว อันหนึ่งท่านผู้มีอายุนี้แสดงซึ่งธรรมใด ธรรมนั้นเป็นธรรมที่ลึกเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากเป็นธรรมที่รำงับประณีต ไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งลงง่ายแห่งความตรึก เป็นธรรมละเอียดอ่อนรู้ได้เฉพาะบัณฑิตวิสัย ธรรมนั้นมิใช่ธรรมที่คนผู้มีความโกรธจะแสดงให้ถูกต้องได้ดังนี้ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ซึ่งภิกขุนั้นย่อมเล็งเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จากธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโทสะ ต่อแต่นั้นเขาจะพิจารณาใคร่ครวญภิกขุนั้นให้ยิ่งขึ้นไป ในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งโมหะโดยในเป็นต้นว่า ท่านผู้มีอายุนี้จะมีธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโมหะหรือไม่หนอ อันเป็นธรรมที่เมื่อครอบงำจิตของท่านแล้วจะทำให้ท่านเป็นบุคคลที่เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น หรือว่าจะชักชวนผู้อื่นในธรรมอันเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่าอื่นตลอดกาลนานดังนี้ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ในใจซึ่งภิกขุนั้นก็รู้ว่า ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งโมหะชนิดนั้นมิได้มีแก่ท่านผู้มีอายุนี้ อันหนึ่งกายสมาจารวจีสมาจารของท่านผู้มีอายุนี้ ก็เป็นไปในลักษณะแห่งสมาจารของบุคคลผู้ไม่หลงแล้ว อันหนึ่งท่านผู้มีอายุนี้แสดงซึ่งธรรมใด ธรรมนั้นเป็นธรรมที่ลึกเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากเป็นธรรมที่รำงับประณีตไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งลงง่ายแห่งความตรึก เป็นธรรมละเอียดอ่อนรู้ได้เฉพาะบัณฑิตวิสัย ธรรมนั้นมิใช่ธรรมที่คนผู้มีความหลงแล้วจะแสดงให้ถูกต้องได้ดังนี้ เมื่อเขาใคร่ครวญดูอยู่ซึ่งภิกขุนั้นย่อมเล็งเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จากธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโมหะ ลำดับนั้นเขาปลูกศรัทธาลงไปในภิกขุนั้น ครั้นมีศรัทธาเกิดแล้วย่อมเข้าไปหา ครั้นเข้าไปหาแล้วย่อมเข้าไปนั่งใกล้ ครั้นเข้าไปนั่งใกล้แล้วย่อมเงี่ยโสตลง ครั้นเงี่ยโสตลงย่อมฟังซึ่งธรรม ครั้นฟังซึ่งธรรมแล้วย่อมทรงไว้ซึ่งธรรม ย่อมใคร่ครวญซึ่งเนื้อความแห่งธรรมทั้งหลายอันตนทรงไว้แล้ว เมื่อใคร่ครวญซึ่งเนื้อความแห่งธรรมอยู่ธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อความเพ่งพินิจ เมื่อการทนต่อการเพ่งพินิจของธรรมมีอยู่ฉันทะย่อมเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะเกิดขึ้นแล้วย่อมมีอุตสาหะ ครั้นมีอุตสาหะแล้วย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม ครั้นมีความสมดุลแห่งธรรมแล้วย่อมตั้งตนไว้ในธรรมนั้น เขาผู้มีตนส่งไปแล้วอย่างนี้อยู่ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายด้วย ย่อมแทงตลอดซึ่งธรรมนั้นแล้วเห็นอยู่ด้วยปัญญาด้วย ภารทวาชะ การตามรู้ซึ่งความจริงย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตามรู้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรู้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่านั่นยังไม่เป็นการตามบรรลุถึงซึ่งความจริงก่อน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามรู้ซึ่งความจริงย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตามรู้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ อันหนึ่งข้าพเจ้าก็มุ่งหวังซึ่งการตามรู้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามบรรลุถึงซึ่งความจริงมีได้ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร บุคคลชื่อว่าย่อมตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่าไร ข้าพเจ้าขอถามพระโคดมผู้เจริญถึงการตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ภารทวาชะ การเสพคบ การทำให้เจริญ การกระทำให้มาก ซึ่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละ เป็นการตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ภารทวาชะ การตามบรรลุถึงซึ่งความจริงย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามบรรลุถึงซึ่งความจริงย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ อันหนึ่งข้าพเจ้าก็มุ่งหวังซึ่งการตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ ภารทวาชะ การตั้งตนไว้ในธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ถ้าบุคคลไม่ตั้งตนไว้ในธรรมแล้วไซ เขาก็ไม่พึงตามบรรลุถึงซึ่งความจริงได้ เพราะเหตุที่เขาตั้งตนไว้ในธรรมเขาจึงบรรลุถึงซึ่งความจริง เพราะเหตุนั้นการตั้งตนไว้ในธรรมจึงชื่อว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ภารทวาชะ การพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตั้งตนไว้ในธรรม ถ้าบุคคลไม่พบความสมดุลแห่งธรรมนั้นแล้วไซ เขาก็ไม่พึงตั้งตนไว้ในธรรม เพราะเหตุที่เขาพบซึ่งความสมดุลแห่งธรรมเขาจึงตั้งตนไว้ในธรรม เพราะเหตุนั้นการพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตั้งตนไว้ในธรรม ภารทวาชะ อุตสาหะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม ถ้าบุคคลไม่พึงมีอุตสาหะแล้วไซ เขาก็ไม่พึงพบซึ่งความสมดุลแห่งธรรม เพราะเหตุที่เขามีอุตสาหะเขาจึงพบความสมดุลแห่งธรรม เพราะเหตุนั้นอุตสาหะจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม ภารทวาชะ ฉันทะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่อุตสาหะ ถ้าบุคคลไม่พึงยังฉันทะให้เกิดแล้วไซเขาก็ไม่พึงมีอุตสาหะ เพราะเหตุที่ฉันทะเกิดขึ้นเขาจึงมีอุตสาหะ เพราะเหตุนั้นฉันทะจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่อุตสาหะ ภารทวาชะ ความที่ธรรมทั้งหลายทนได้ต่อการเพ่งพินิจเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ฉันทะ ถ้าธรรมทั้งหลายไม่พึงทนต่อการเพ่งพินิจแล้วไซฉันทะก็ไม่พึงเกิด เพราะเหตุที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจฉันทะจึงเกิด เพราะเหตุนั้นความที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ฉันทะ ภารทวาชะ ความเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจ ถ้าบุคคลไม่เข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะแล้วไซ ธรรมทั้งหลายก็ไม่พึงทนต่อการเพ่งพินิจ เพราะเหตุที่บุคคลเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ ธรรมทั้งหลายจึงทนต่อการเพ่งพินิจ เพราะเหตุนั้นการเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ จึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจ ภารทวาชะ การทรงไว้ซึ่งธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ ถ้าบุคคลไม่ทรงไว้ซึ่งธรรมแล้วไซ เขาก็ไม่อาจเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะได้ เพราะเหตุที่เขาทรงธรรมไว้ได้ เขาจึงเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะได้ เพราะเหตุนั้นการทรงไว้ซึ่งธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ ภารทวาชะ การฟังซึ่งธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การทรงไว้ซึ่งธรรม ถ้าบุคคลไม่พึงฟังซึ่งธรรมแล้วไซ เขาก็ไม่พึงทรงธรรมไว้ได้ เพราะเหตุที่เขาฟังซึ่งธรรมเขาจึงทรงธรรมไว้ได้ เพราะเหตุนั้นการฟังซึ่งธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การทรงไว้ซึ่งธรรม ภารทวาชะ การเงี่ยโสตลงซึ่งโสตะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การฟังซึ่งธรรม ถ้าบุคคลไม่เงี่ยลงซึ่งโสตะแล้วไซ เขาก็ไม่พึงฟังซึ่งธรรมได้ เพราะเหตุที่เขาเงี่ยลงซึ่งโสตะเขาจึงฟังซึ่งธรรมได้ เพราะเหตุนั้นการเงี่ยลงซึ่งโสตะ จึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การฟังซึ่งธรรม ภารทวาชะ การเข้าไปนั่งใกล้เป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเงี่ยลงซึ่งโสตะ ถ้าบุคคลไม่พึงเข้าไปนั่งใกล้แล้วไซ เขาก็ไม่พึงเงี่ยลงซึ่งโสตะ เพราะเหตุที่เขาเข้าไปนั่งใกล้เขาจึงเงี่ยลงซึ่งโสตะได้ เพราะเหตุนั้นการเข้าไปนั่งใกล้จึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเงี่ยลงซึ่งโสตะ ภารทวาชะ การเข้าไปหาเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปนั่งใกล้ ถ้าบุคคลไม่เข้าไปหาแล้วไซเขาก็ไม่พึงเข้าไปนั่งใกล้ได้ เพราะเหตุที่เขาเข้าไปหาเขาจึงเข้าไปนั่งใกล้ได้ เพราะเหตุนั้นการเข้าไปหาจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปนั่งใกล้ ภารทวาชะ ศรัทธาเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปหา ถ้าศรัทธาไม่พึงเกิดแล้วไซเขาก็จะไม่เข้าไปหา เพราะเหตุที่ศรัทธาเกิดขึ้นเขาจึงเข้าไปหา เพราะเหตุนั้นศรัทธาจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปหา